ช่วงนี้นะครับ ทองคำก็ขึ้นก็นำเสนอแผ่นทองคำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า แผ่นทองคำนี้นะครับเป็นทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักของทองคำอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กรัม เป็นแผ่นทองคำแท้นะครับนำมา ขึ้นรูปแล้วเขียนด้วยเลเซอร์เป็นสี จำนวนการสร้างทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุด สร้างขึ้นมาเนื่องในมหามงคลเฉลิมฉลองพิธีกาญจนาภิเษก พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชุดนี้นะครับก็ผลิตออกมาเพื่อ ให้ประชาชนได้เก็บไว้เป็นที่ระลึก ในปีมหามงคลกาญจนาภิเษกที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปี พศสองพันห้าร้อย สามสิบเก้า